โรงเรียนอนุบาลสระบุรี ร่วมกับ คณะครูชั้นอนุบาลปีที่สาม ภูมิใจเสนอ เงาของตุ๊กตาจะทอดยาวเมื่อไหร่ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าถ้าไม่มีแสงก็ไม่มีเงา เด็กๆคงเคยสังเกตเห็นเงาของตนเองในตอนหัวค่ำ เมื่อเราเดินผ่านเสาไฟข้างถนน เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเงาของเราบางทีก็ใหญ่ บางทีก็เล็ก หรือบางทีดูเหมือนว่าเงาจะเดินนำหน้าเรา เราต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ไฟฉายค่ะ เทียนไข ไฟแช็ก วัตถุที่สร้างเงาได้ ของเล่นอะไรก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ การทดลองนี้ควรทำในห้องที่มืด แหล่งกำเนิดแสงควรมีลักษณะเป็นจุด ถ้าเด็กๆใช้เทียนไข การทดลองนี้ต้องได้รับการดูแลจากผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะคะ นำวัตถุมาส่องด้วยไฟฉายหรือเทียนไข เด็กๆขยับวัตถุเข้าใกล้ผนังโดยใช้ไฟฉายหรือเทียนไขสร้างเงาของวัตถุบนผนัง เด็กๆขยับวัตถุเข้าใกล้ผนังโดยใช้ไฟฉายหรือเทียนไขสร้างเงาของวัตถุบนผนัง สังเกตว่าไฟฉายหรือเทียนไขส่องมาจากทิศใดบ้าง เด็กๆสังเกตเงาที่เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เงาเกิดขึ้นเมื่อมีแสงส่องไปยังวัตถุทึบแสง เนื่องจากแสงเดินทางเป็นเส้นตรง ลำแสงที่ส่องไปยังวัตถุทึบแสงจะถูกดูดกลืนหรือสะท้อนกลับพื้นผิวจากวัตถุ การตัดกันของความสว่างและความมืดทำให้เกิดเงา เกิดอะไรขึ้นกับการทดลองนี้ เงาจะเกิดด้านหลังของวัตถุทึบแสง ซึ่งจะเห็นเป็นบริเวณมืด รูปร่างของวัตถุที่ถูกแสงส่องจะมองเห็นได้บนฉากสีขาว เงาจะปรากฏในแนวเส้นตรงจากแหล่งกำเนิดแสงและวัตถุเสมอ ใช้ไฟฉายสองกระบอกส่องวัตถุ จากระยะห่างที่เท่ากัน มีเงาเกิดขึ้นกี่เงา เงาที่เกิดขึ้นมีขนาดต่างกันหรือไม่อย่างไร ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ เมื่อวัตถุถูกส่องด้วยไฟ เงาที่เกิดจากหลอดไฟหรือเทียนไขแต่ละดวงจะสว่างกว่าปกติ เพราะถูกส่องจากไฟดวงอื่นด้วย แต่เงาในส่วนที่มีการทับซ้อนกันจะมืดกว่าเงาบริเวณอื่น เด็กๆทำการทดลองแล้ว ส่งภาพหรือวิดีโอมาให้ชมบ้างนะครับ